เล็งดูนี่ดิ ลงหลุมดิลงเลย เห็นไหม อยากรู้นะครับว่ามันคืออะไร ทางด้านดีกว่า ชิบหายแล้ว <laughs> น่าเย็นนี่นะพี่เว้ย
อันนี้เหรอ ใช่แล้ว
มั่นจริง ทำไมค่ามันสูงจังวะ พูดเลย
ใช่แล้วใช่ไหม
ติดเลย